2568 ซึ่งมีระเบียบวาระการประชุมดังนี้นะครับ ระเบียบวาระที่ 1 เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ ตอนในนะครับก็ทำให้ตำแหน่งเลขานะครับสภานะครับไม่มีนะครับรายงานการประชุมครั้งที่แล้วนะครับ การประชุมสภาสมัยสามัญสมัยที่2นะครับ ประจำปีข้อที่จะแก้ไขหรือก็เพิ่มเติมในส่วนตรงไหนบ้างนะครับ
ทำงานให้เข้าตาประชาชนนิดหนึ่งฝากหน่อยนะเพราะว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ พิมพ์ผลงานนะฝากให้น้องนัทเดี๋ยวช่วยกันดูนะเดี๋ยวจะมีโบชัวแจกว่าจากการประสานงานของสสอุดมเดชนะ ต้องยกเกียรติให้เขานะเขาก็นี่ฝากถึงเพื่อนสมาชิกนิดนึงว่า ขอโทษนะอันนี้พูดได้ในหลักฉะนั้นแต่ละเขตต้องทำงานเป็นทีม ต้องช่วยเหลือกันหมู่1ถึงหมู่4ต้องทำงานเป็นทีม
ดำรงตำแหน่งและปฏิบัติงานที่องค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐนะครับ
สุภาเกตนะครับ ย้ายมาจากอบต.บางตะไน มาเป็นปลัดที่นี่นะครับก็อยู่ได้ประมาณ เกือบเดือนแล้วนะครับ ก็คงจะอยู่ได้อีกประมาณตามที่ท่านนายกกล่าวไว้
55 วัน
55 วันนะครับ ก็ได้เวลาเกษียณ นะครับ ตอนนี้ก็ ย่างเข้า 61 นะฮะ ได้แถมอีกปีหนึ่งนะครับ ก็จะพยายามทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุด วันลาที่เหลืออยู่ก็จะพยายามไม่ใช้ เพราะว่าเวลาเหลือน้อย ก็อยากจะช่วยท่านนายก เท่าที่ผมประสบมาท่านนายกนี่ก็ เท่าที่ผมเคยเห็นเนี่ยเป็นนายกที่ขยัน เจอนายกมาก็หลายท่าน นายกนี่ ตั้งแต่เช้าจนเย็นนะฮะ <laughs> ท่านไม่ไปไหนเลยนะ ซึ่งผมก็เชื่อว่าในการเลือกตั้งก็แล้วก็ถ้าผมมีโอกาสได้ นะครับ ถ้าผมเป็นลูกบ้านเนี่ยผมก็คงจะไม่ไปไหนนะครับ ผมจะคงจะต้องเลือกด้วยนะครับ ทีนี้การทำงานของผมเนี่ยถึงเวลาจะน้อยก็จริง ถ้าหากว่าท่านสมาชิกท่านใดประสบปัญหาหรือว่าอยากจะพูดคุย อยากจะปรึกษาหารือ ผมก็ยินดีนะครับ อยู่ที่ทำงานตลอด ปกติผมก็จะมาทำงานแต่เช้า
หลังนะฮะแล้วก็ มันมีทั้งพฤกษา มีทั้งพิมานปรีดาแล้วอยู่ในเขตของหมู่2เท่ากับหมู่2หมู่5เนี่ย 2,000 กว่าหลังคาเรือนผมว่าเยอะกว่าที่อื่นเกือบ เพราะทั้งตำบลใน 6,000 กว่าหลังคาอยู่หมู่5อย่างเดียว 2,500 กว่า
มันอยู่ที่เทศบาลเมืองพิมลราชซึ่งย้ายมาที่อบต.ท่าอิฐนะครับ
ผมจะได้ภูมิใจ
ครับผม อดีตนะครับเป็นท่านเป็นเลขานุการนะครับของท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับแล้วก็ได้โอนย้ายสอบบรรจุท้องถิ่นนะครับแยกออกมานะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ยังรับผิดชอบนะครับเป็นอาจารย์ให้กับกรมส่งเสริมนะครับเป็นผู้รับผิดชอบด้านกองงานกฎหมายของงานกฎหมายของภาษีอากรครับผม
ผมว่านี่เป็นวาระสำคัญนะครับครับท่านนายกจะไปพูดเพื่อนๆ
ที่ไปที่นะครับสำนักพุทธอะไรเนี่ยนะครับ ครับเป็นที่สงฆ์เป็นที่เช่าใช่ไหมฮะ
เป็นที่สงฆ์เป็น
มันสงฆ์จะมีสองแบบนะครับคือนะครับ นี่การสร้างเราเป็นสิ่งปลูกสร้างถาวรใช่ไหมครับยังไงก็ต้องขออนุญาตนิดนึงนะ
กรรมการในการแปรยติจำนวน3ท่าน โดยเสนอชื่อจากเพื่อนๆสมาชิกแล้วก็มีผู้รับรองก็ต้องเดี๋ยวทางต้องนัดกับท่านปลัดอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่คณะกรรมการในการแปรยติก็ให้เพื่อนสมาชิกเสนอชื่อนะครับเสนอชื่อมานะครับแล้วก็มีผู้รับรอง ซึ่ง คณะกรรมการแปรยติ ของปีที่แล้วนะครับชุดเดิมนะครับก็คือว่ามีนะครับนายสำริดสวัสดีนะครับสมาชิกหมู่ที่5นางปานีกันคุ้มนะครับสมาชิกหมู่ที่2แล้วก็ นางรัตนาทิมคำนะครับสมาชิกหมู่ที่3นะครับ
เข้ามา ประมาณมีนาเมษาจึงจะได้เริ่มดำเนินการทำ ช่วงนี้เราจะมีเวลานะครับก็ดูของท่านนะครับก็คาดว่าทุกท่านเข้ามานะครับบริหารไม่งั้นเราทำไปมีปัญหาไปนอกจากเรา
ของท้องถิ่นนี่กระทรวง
ของกรมส่งเสริมค่ะ
ผมส่งเสริมให้อ๋อครับ
ค่ะ แล้วค่ะก็จะแจ้งมาให้เราอะค่ะเตรียมเอกสารอีก30ชุดเพื่อเข้าคณะ
ฮะเตรียมอีก30ชุด
ใช่ค่ะ
เพื่อเข้าคณะกรรมการ
เพื่อ ใช่ค่ะเพื่อเข้าคณะกรรมการแล้วก็ให้เชิญเราไปชี้แจงค่ะ
ลงมติหรือเปล่านะครับมีการลงมตินะครับรับ หลักการรับร่างข้อบัญญัตินะครับในที่ประชุมเลยนะครับ วันที่13นะครับ ใช่ไหมท่านปลัดครับวันที่13วันที่13นะครับ จะมีการประชุมอีกครั้งหนึ่งนะครับในการ นะครับมีการแปรยติแล้วก็ลงมตินะครับในที่ประชุม
โครงการที่ก่อสร้างหลังคาอเนกประสงค์ของอบต.ท่าอิฐเมื่อปีงบประมาณ 2564 นิติกรมา นิติกรเขาได้ตรวจสอบแล้วก็ได้ดูในรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว เขาก็ดำเนินเรื่องให้กองคลังเนี้ยคืนเงินจ่าย ในนามของอบต.ให้กับบริษัทนี้นะคะ ส่วนขั้นตอนเนี่ยที่จะคืนเงินเนี้ย ทางกองคลังเนี่ยก็ต้องใช้ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงิน การเบิกจ่ายเงิน การฝากเงิน การเก็บรักษาเงิน และการตรวจเงินของอบต.ของอบท.นะคะ ปี 2566 นะคะ เป็นช่วงโควิดค่ะ เป็นสัญญาที่อยู่ในช่วงของที่หนังสือเขากำหนด
ทางประธานในการแปรยติกันเอาเองนะครับในจำนวนกรรมการ3ท่านและส่วนเรื่องเวลา
ภายในกันยาเนี้ยทันครับ รายเดียวเนี้ยขาดคุณสมบัติ ก็ยกเลิกประกาศ ใช่ไหมน่าจะต้องประกาศใหม่
นะครับถ้าการเงินเราก็ต้องขอมติ สภานะครับเงินเราต้องจะขอมติที่จะเสนอหรือจะแก้ไขนะครับหรือก็จะอภิปรายโครงการใดๆนะครับก็ขอให้ท่าน คือว่าก็การงานไว้2 ปีนะครับการเงินไว้เพราะว่าถ้าแล้วพอเราว่ามันมีเงินอยู่แล้วก็ลงมือทำได้เลยทำโครงการ ครับ
ประมาณ2 วันประมาณเกือบ50 คัน3 วัน50 กว่าคันนะออก รถติดอย่างหนักติดหลายกิโลเลยฮะทุกกัน นี่วันศุกร์ฝากชาวบ้านดูด้วยนะฮะแต่เขาจะประชุม วันนะฮะทุกวันแม้แต่ก๋วยเตี๋ยวผมก็ไปทานหมดตอนนี้เอาใจหมด ร้านแวะไปหมดร้านคนพุทธผมก็ให้คนพุทธ
ครับขอบคุณมากครับ